สวัสดีค่ะ อาหลีอัฐริญญาค่ะ เป็นนักแสดงนะคะ และนี่คือ ten Facts about me ชื่อมาชื่อชื่อมาที่มาที่มาสำหรับชื่อนะคะ ชื่ออาหลีก็ชื่อนี้เป็นชื่อที่อาม่าตั้งให้ค่ะ ภาษาจีนแต้จิ๋วเขาแปลว่าสวยน่ารักค่ะ ชื่อจริงอัฐริญญาค่ะ อันนี้ไม่มีความหมายค่ะ แต่เลขดี เราว่าด้วยเรื่องศาสตร์ของตัวเลขดี แค่นั้นจบ
แสดงว่าเคยเปลี่ยนชื่อมาก่อนเหรอ
ใช่ค่ะ ชื่อเก่าชื่อดารินีค่ะ ไม่งั้นก็จะเป็นอาหลีดารินีแล้ว
มีฉายาไหมตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ฉายาเหรอคะ เพื่อนเรียกนางงามอ่ะ
ใครเพื่อนคน
<laughs> จริงๆอาหลีเฮียอาเฮียหลีอาหลีหู ไม่เอาแล้วเราไม่ผวนไม่ไม่ไม่ต้องผวนนะลูกไม่ต้องผวนก็แค่ว่าอาหลีก็พออาหลีแปลว่าสวยน่ารักค่ะ โดนทุกอาหลีแล้วค่ะ ชินชินรับน้องอย่างเงี้ยอาหลีเฮียอาหลีเฮียอาหลีเฮีย ทำอะไรบ้างวะชีวิต <laughs> ไม่เราก็จะเปิดแบบ YouTube ดูไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย เปิดคอคลอฟังเพลงอ่านหนังสือทำอาหารอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบบางทีก็มีจัดดอกไม้ มีเวิร์กช็อปดูมีสาระไหม
Wow.
ทำอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ เป็นแม่ศรีเรือนอ่ะ เมนูเด็ดคือน้ำพริกอ่อง คนชอบอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าจะมีสูตรเป็นน้ำพริกอ่องของที่บ้านที่แบบของคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น แต่จริงๆทำอร่อยทุกอย่างนะ ไม่เชื่อก็เรามาลองกินได้ เฮ้ยอ่อยมาทำไมมีลูกมีมีมีผัวแล้วสถานที่ที่ชอบไปชอบขึ้นดอยได้ไหม ก็ถ้าเกิดแถวบ้านก็ผาฮีผาฮีเชียงรายอะไรอย่างเงี้ย
ไปพาที
เอออาหลีไปผาฮี กินกาแฟผาฮีนึกทำไมทำไมเราคิดลึก มันคือชื่อดอยผาฮีจริงๆ แล้วมันก็จะสะกดลองไปดูนะแบบ P H A แล้วก็ H E E เนี่ยเอาอีกแล้ว แต่คือหมายถึงว่าชอบขึ้นดอยอะไรอย่างเงี้ย ชอบไปอยู่ดอยเงียบๆ ดูหมอกไหลกินกาแฟ สถานที่ที่อยากไป หนูอยากไปอียิปต์อ่ะ หนูอยากไปทะเลทรายอยากไปอียิปต์ หนูรู้สึกว่ามันทรมานดีอะ มันดู มันดูแบบ มันมีอะไรให้น่าค้นหา หนูว่ามันมีอะไรมากกว่าทะเลทรายอ่ะ เอ้ย มันมีแบบ treasure มันมีแบบสุสานมัมมี่ มันมีวัฒนธรรม มัน หนูว่าเนี่ยคือสิ่งที่แบบลี้ลับที่น่าค้นหาอย่างแท้จริง มันแปลกไหมมันก็ไม่แปลก อ่านหนังสือ อ่านหนังสือมาแล้วชอบ
หนังสือเรื่องอะไร
Alchemist มันเป็นหนังสือเกี่ยวกับเหมือนเรื่องมันเล่าอยู่ในทะเลทราย เป็นชายหนุ่มตามหาความฝันตามหาสมบัติอันล้ำค่าท่ามกลางทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเล่าแล้วเราก็เห็นภาพจินตนาการเนาะแล้วก็แบบเออหนูรู้สึกว่ามันเออมันดูน่าสนุกดีไปแอฟริกาอย่างเงี้ยแอฟริกาอียิปต์มันที่เดียวกันใช่ปะ
ไม่ใช่
อ๋อเหรองั้นเปลี่ยนได้ป่ะไปแอฟริกาได้ไหม ไม่ได้นอนเลย <laughs> คือที่น้ำตาจะไหลไม่ได้นอนเลย เลี้ยงลูกค่ะ ลูกไม่ยอมนอนเลย <laughs> นอนนานสุดก็ประมาณชั่วโมงนึงอะ ยากจังเลยอะ พลังพิเศษหนึ่งอย่าง เมื่อกี้แวบขึ้นมาก็คือย้อนเวลาไปซื้อหวย <laughs> เพราะเกิดมาไม่เคยถูกหวยเลย
ย้อนไปช่วงไหนของชีวิต
ถ้าย้อนไปได้อยากย้อนไปช่วงไหนของชีวิต อยากย้อนไปดูตอนเด็กๆ แค่จะไปแอบดูแล้วอยากรู้ว่าเล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ย คือแบบแต่ก่อนหนูชอบมีวิธีการเล่นแบบแปลกๆ ชอบหนีแบบที่บ้านหนีพี่เลี้ยงไปแบบไปจับปลา จับปลาแบบคลองแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วหนีไปคนเดียวไปว่ายน้ำคนเดียวอ่ะ เป็นคลองใต้สะพานใต้ใต้ถนนอะไรอย่างเงี้ย คือฉันฉันงงมากว่าฉันไม่กลัวเหรอจริงๆ กูกลัวมากเลยนะตอนเนี้ย คือมองย้อนกลับไปคือน่ากลัวมาก แต่เล่นอะไรก็ไม่รู้ ไปปีนต้นไม้ไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนแปลกๆ คือแบบไปจับแบบโอ้ยปลาน่ารักไปคุยกับปลาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเพื่อน
ไม่ เออใช่ใช่ใช่ตอนแต่ก่อนแบบแถวบ้านไม่มีเด็ก แล้วจนย้ายบ้านไปถึงจะมีเพื่อน ถึงจะมีคนคบ ก็เลยเป็นเด็กประหลาดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ตั้งปณิธานแล้วว่าจะให้น้องลินดามีเพื่อน <laughs> อันนี้ตอบได้เลยเพราะว่าตั้งใจและมีความฝันตั้งแต่เด็กว่าอยากเป็นแอร์ค่ะ อยากเป็นแอร์โฮสเตสเพราะว่าเป็นคนชอบท่องเที่ยวแล้วก็เหมือนแบบจริง ๆ แล้วอ่ะเป็นปณิธานที่ตั้งใจตั้งแต่ปสองว่าตัวเองจะเป็นแอร์โฮสเตสรู้ไหมว่าเพราะอะไร เพราะตอนนั้นเรียนวิชาภาษาอังกฤษคุณครูเขาบอกเขาแบบ teacher เขาดูดูดวงได้ดูลายมือ เขาก็แบบให้เราให้นักเรียนทุกคนไปต่อแถว <laughs> อันนี้จริงๆ ให้นักเรียนทุกคนไปต่อแถว แล้วทุกคนก็จะแบบ teacher เขาจะบอกเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นครูเป็นนู่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่มาถึงตาเราอย่างเงี้ย teacher บอกว่าเฮ้ยหนูจะได้เป็นแอร์โฮสเตสแล้วเราแบบ เพื่อนทุกคนคือแบบครูทำไมคนนี้แปลกกว่าคนอื่นชอบเลย เลยตัดสินใจจะเป็นแอร์โฮสเตสตั้งแต่ตอนนั้นตั้งใจเรียนวิชาภาษาอังกฤษปัจจุบันเป็นนักแสดง
อยากบอกครูคนนั้นว่า
หนูก็เข้าใจว่าบางทีก็คือแบบเราก็ต้องหา activity สอนนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้นักเรียน enjoy แต่ถือว่าเป็นแบบประสบความสำเร็จนะที่ทำให้แบบเด็กคนนึงมีแบบความฝันมีเป็นแบบจำแล้วก็มีจุดมุ่งหมายว่าแบบตัวเองอยากเป็นอะไรอะไรเงี้ยแล้ว follow ความฝันนั้นอะมาตลอดจนถึงก่อนเข้าวงการนี่เลย ตอนนั้นก็คือสอบแอร์ด้วยก็ติดแอร์แล้วก็นักแสดง แล้วตอนนั้นเราก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราเลือกแหละว่าเราจะเป็นนักแสดงหรือว่าจะเป็นไปเป็นแอร์แล้วเราก็เลือกมาเส้นทางนักแสดงค่ะเพราะว่าตอนนั้นโอกาสมันมันมาพร้อมกัน และเรารู้สึกว่าอะไรที่เราลองทำได้ที่มันโอกาสที่มันเข้ามาเราก็ลองลุยก่อน เป็นคนที่ชอบลุยกับสถานการณ์ตรงหน้าก่อน ก็ก็คิดมากจะไม่คิดมากก็ดูไม่คิดมากเหมือนกัน โรคจิตฆาตกรต่อเนื่องหนูรู้สึกว่ามันน่าค้นหาดีหนูว่ามันมีอะไรให้เล่นเยอะแต่จริงๆแล้วอะคือ character แบบไหนก็ได้ แบบไหนก็ได้หมดเลยค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าทุก character แม้จะทั้งแม้จะคล้ายๆกันมันก็มีอะไรที่ไม่เหมือนกันเพราะว่า detail ของตัวละครอะมันมีเยอะ ซึ่งหนูรู้สึกว่าเราได้ experience แล้วก็เรียนรู้ผ่านตัวละครผ่าน character แล้วเราทำให้เราได้เข้าใจโลกเข้าใจชีวิตมากขึ้นประมาณนั้น เนี่ยไม่ได้การละครเราจะมาการละครแบบนี้ไม่ได้อยู่ดีจะมาเล่นยังไง ขอเหยื่อขอเหยื่อเลยไหม ประโยคที่ฟังแล้วรู้สึกมีกำลังใจอืมสบายดีไหม นี่มันหนูรู้สึกว่าเป็นประโยคที่เราได้รับรู้ถึงความแบบรู้สึกถึงความห่วงใยอะไรเงี้ยมันประโยคสั้นๆที่แบบง่ายๆที่เติมเป็นกำลังใจว่าแบบเออ cheer up อยู่นะคอยอยากรู้นะว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออหนูว่ามันเป็นแค่นี้มันก็ได้กำลังใจแล้วนะเนี่ยกำลังคิดอยู่คนหลังกล้องทำไมคืออาหลีเป็นคนแปลกๆวะ
เออกำลังคิดอยู่คือปกติอะคำว่าสบายดีไหมอะมันจะเป็นแบบการทักกันที่แบบไม่รู้จะถามอะไร
เฮ้ยเราไม่ถามเลยเราไม่พูดในกรณีที่เราถามส่งๆสิแบบกรณีที่เราถามจริงๆว่าแบบเฮ้ยสบายดีไหมช่วงนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนั่นหมายถึงว่าแบบเราแคร์เราอยากรู้จริงๆอะไรเงี้ยเราไม่ถามส่งๆสิใครถามส่งๆเลิกถามส่งๆแล้วตั้งใจถามจริงๆจริงใจเราต้องถามจริงใจว่าแบบสบายดีไหมเป็นยังไงบ้างเพราะหนูรู้สึกว่าการพูดแค่เนี้ยมันก็ฮีลใจคนบางคนได้เออเนี่ยเนี่ยต้องให้สอน
พูดเหนือให้ฟังหน่อยได้ไหม
สวัสดีเจ้าจื่ออาหลีเจ้ากินข้าวแล้งแล้วกา แยกกับข้าวคือกินกอกินน้ำพริกอ่องก็เจ้าก็ตึงหาก็เจ้าน้องยาลำหนาคือ คือเป็นคนเหนือแม่เป็นคนเชียงรายแต่ป๊าพ่อเป็นคนกรุงเทพซึ่งเป็นคนกรุงเทพย้ายไปอยู่เชียงรายเพราะฉะนั้นวิธีการเลี้ยงดูทุกอย่างจะเหมือนคนกรุงเทพเพราะป๊าเป็นแบบหัวหน้าครอบครัวเขาก็จะแบบไม่ให้พูดเหนือในบ้านเพราะป๊าฟังไม่รู้เรื่อง งงมะก็เลยพูดเหนือไม่ค่อย อู้เหนือบ่ค่อยทอกเจ้า แม่นก็ค่ะแล้วนี่ก็คือ ten Facts about อาหลีค่ะ สำหรับนี้นะคะใครที่ดูอยู่นะคะก็อย่าลืมไปกดติดตามให้กำลังใจแล้วก็ติดตามผลงานอาหลีด้วยนะคะตอนนี้มีละครหอมกลิ่นความรักค่ะทางแอปพลิเคชัน Youku ค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะกดด้วยนะกดด้วยกดด้วยบ๊ายบายไปแล้วค่ะ